สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับรายการ GM8 นะฮะ วันนี้ ผมก็จะมาเล่น Ghost Online กัน ให้ดูกันนะฮะ ตอนนี้ ผมเล่นสายปืนอยู่ฮะ อะไรวะ เกะกะ มึงตีกูไม่โดนจริงอะ ยิงเอา นี่ไง อิสราเอล นี่ลายอาถรรพ์3จอกจอกฮะพวกนี้ โอ้โห ตีเจ็บเหมือนกันในเราเนี่ย ได้ EXP โอ้ น้อยกัน อ๋อกลับ เนี่ยนั่งตีลิโกะที่นี่ฮะ ตีมอนที่นี่จะ ได้เยอะมาก โอ้โห นี่เยอะละ กบนี่ผมว่ายังน้อยนะ อ๋อ ต้องเข้านี่แล้วแหละ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  แม่ยั่วเมือง ยั่วอะไรครับ ยั่วให้ตีลิโกะ อ๋อฮะ สร้อยคอ มันกากเกินอะ <coughs> ฮะ ใกล้ถึงความจริงแล้วนะฮะ โอ้ เจ็บเจ็บ ปาร์ตนี่ฮะ โอ้โหฮะ ต้อง มาน้อย นี่ฮะ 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 โอ้โห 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 นี่ฮะ เจ็บ เจ็บ อื้อหือ 3,000 กว่าๆเท่านั้นเองหรือ ตอนผมเวล39มันให้ เป็นหมื่นเลยนะเนี่ย เป็นอะไรที่ ตีลิโกะมากๆ นี่ เอ้ย เดือดฮะ อ๋อ เฮ้ย ไม่เอาอะไม่ต้องการยันนะ ไปเลยอ้าว อะไรวะ กูต้องเวลอยู่ที่นี่ใช่ไหม ไม่เอาอ่ะโอ้ มันเจ็บอ่ะ ก็ผมขอรีให้เสร็จก่อนนะฮะ ก็กลับมานะฮะ ตอนนี้ เฮ้ยไม่หาเว้ย นี่ไงนี่ไง ไปละ นี่ไง เอ้ยเอ้ย เปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะมึงเปรี้ยวอ่ะ ตีอีกทีหนึ่ง The Dog เออนี่ไง The Dog อะ The Dog เหรอ The Dog The Dog The Dog What the fuck เอิ่ม ทำอะไรทำอะไรจะตีลิโกะกูเหรอ กูเจ็บกูเจ็บ กูเจ็บมากๆ โหไม่ได้นะ ขี้เกียจรีนานๆนะ นี่แดกแม่งแดกแม่ง แดกแม่งแดกแม่งนี่คนสุดท้ายแดกแม่งนี่แดก แดกโอเคฮะ ใกล้จะสู่ความจริงขึ้นมาเรื่อยๆฮะ นี่ฮะนี่ฮะ จิมิโกะ อะไรอะไรอะไรบักจอยบักจอย บักจอยอะบักจอยอะ นี่ไงบักจอยบักจอยนี่บักจอยบักจอย เฮ้ยเราไปเจอ player แล้วทำไงดี ทำไงดีอะ ไม่ทำละช่างแม่ง อุ้ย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  นี่มันประสานงากันเหรอ นี่ไง ไป จิมิโกะจิมิโกะนี่ เกียนมันฮะเกียนมัน อ้าวกดผิด อะไรฮะอะไรฮะ นี่ฮะ โอ้โห เจ็บมากฮะ ตอนนี้ เจ็บมาก สัตว์ เล่นเชี่ยอะไร เล่นเชี่ยอะไร มันเป็นบอทนะฮะ นี่ สะท้อน damage ฮะ นี่ มึงเชี่ยอะไร มึงเชี่ยอะไร มึงเชี่ย มึงเชี่ย มึงเชี่ยอะไร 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 เชี่ยอะไร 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 โอ้โห ขึ้นยากมากฮะ ตอนนี้ ผมเวลค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ก็ <coughs> อุ้ย โอ้โห เจ็บ กูเจ็บ กูเจ็บนะ กูเจ็บไหม กูเจ็บไหม นี่ หลงนะฮะ แท็กซี่ เมคา เอ้า ไม่ได้ดูเบย แท็ก ซี่ เมคา ก็ ถ้าไปถึงแล้วผมขอจบคลิปแค่นั้นนะฮะ อะไรวะ หันยา บ้านยมทูตทิศใต้ เนี่ย โอเคฮะ โอ้โห เจ็บสัตว์ โอเคฮะ โอเค ยา คางคกขึ้นวอ นี่ โอ้ย เร็ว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  โอ้ จุก เร็ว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  กูไม่มีเวลาเล่นกับพวกมึง อย่า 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 โอ้โห ทำไมเส้นทางมันช่างยาวไกลเสียเหลือเกิน เส้นทางมันยาวไกลมาก ถึงแล้ว ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ มาเล่นให้ดูเฉยนะฮะ กากๆนะฮะ ก็ขอบ๊ายบายนะฮะ